จาก part ก่อนที่อเมริกาตัดสินใจลุกขึ้นสู้กับ zombie นี่ก็เป็นเวลากว่า 7 ปีแล้ว จากศึกที่ยองเกิร์ส อเมริกาได้คิดค้นวิธีกำจัด zombie ทั้งการฝึกทหารแบบใหม่ ยุทธวิธีแบบใหม่ เรียกว่ากองทัพอเมริกาไม่มีอะไรเหมือนเดิมเลยครับ อาวุธหนักที่เคยใช้อย่าง MLRS รถถังอัตราจร ฮอจู่โจม ถูกนำออกหมดครับ จะเหลือไว้เพียงรถฮัมวี่ ASV เพียงไม่กี่คันเท่านั้น เพื่อใช้ขนยุทธปัจจัย กองทัพเลือกที่จะใช้การเดินทางด้วยเท้าเป็นขบวน เหมือนสมัยสงครามกลางเมือง ระบบเรดาร์ โดรน Land Warrior หรือพวกอุปกรณ์ฉายภาพแบบเรียลไทม์จะถูกใช้โดยผู้บังคับบัญชาเท่านั้น เพื่อลดความกลัวของเหล่าทหาร ทหารมีหน้าที่ฟังคำสั่งเท่านั้น ไม่มีสิทธิ์รู้ว่า zombie เหลือเท่าไหร่ สถานการณ์เป็นอย่างไร ชุดสวมใส่ของทหารไม่มี MOPP อีกแล้ว ชุดถูกเปลี่ยนเป็นผ้าชนิดพิเศษที่สามารถป้องกันการกัด มีน้ำหนักเบา ระบายอากาศได้ดีทำให้ทหารสามารถปฏิบัติภารกิจได้ยาวนาน อาวุธปืนของทหารถูกเปลี่ยนจากไรเฟิลอัตโนมัติเป็น Standard Infantry Rifle หรือเรียกง่ายๆว่า SIR SIR เป็นปืนที่ถูกออกแบบเพื่อใช้งานกับ zombie โดยเฉพาะ SIR ยิงด้วยระบบกึ่งอัตโนมัติ มีความทนทานสูง แม่นยำมาก และแทบจะไม่ขัดลำกล้องเลย ทหารบางคนก็จะมีชุดแต่งปืนมาเป็นของตัวเองด้วยนะครับ เช่นพวกดาบปลายปืน เพื่อใช้ต่อสู้ในระยะประชิด ทอสเวเนียเล่าว่าปืนมีรูปลักษณ์ที่คล้ายกับปืนช่วงสงครามโลกครั้งที่2เพราะบางส่วนมันทำจากไม้ SIR ใช้ลูกกระสุน 5.56 นาโต้หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าพาย พายเป็นกระสุนหัวระเบิดเพลิงขนาดเล็ก เมื่อยิงเข้าหัว zombie กระสุนจะระเบิดออกเพื่อทำลายสมอง ยิงเข้าหัว1นัด เท่ากับ1 kill กระสุนนี้มักถูกเรียกโดยเหล่าทหารว่า cherry pie เพราะบางจังหวะที่กระสุนระเบิดตาของ zombie จะเป็นสีแดงเหมือนลูกเชอร์รี่ ในอีกทางหนึ่งกระสุนพายทำให้กองทัพประหยัดทรัพยากร กระสุน1กล่องเหล็กมีจำนวน 1,000 นัด หนักเพียง 15.3 กิโล ทำให้กระสุนที่ขนมาเต็ม ASV รวมถึงที่มัดแล้วก็วางบนหลังคามากเกินพอในการทำศึกจนจบ ในนิยาย ปืนนี้คล้ายกับ AK-47 มายำรวมกันกับ XM8 ถ้ามีแต่ปืนแต่ไม่มีคนยิงก็ไร้ประโยชน์ถูกไหมครับ กองทัพเลยต้องเกณฑ์คนเพิ่ม ถ้าคุณอยากเข้ากองทัพ นี่คือข่าวดีของคุณ ไม่ว่าคุณจะเป็นหมอพยาบาลนักมวยปล้ำดารา blah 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 คุณจะเป็นใครมาจากไหนอายุเท่าไหร่ก็สามารถเข้ากองทัพได้ ถ้าคุณแกร่งพอ ส่วนใหญ่คนที่ผ่านการคัดเลือก จะเป็นพวกที่สามารถเอาชีวิตรอดจนมาถึง safe zone หรือจนพบกองทัพ แค่เนี้ยคุณก็ผ่านการคัดเลือกอย่างสบายๆผมประชดนะ คนที่เอาชีวิตรอดบนโลก zombie โดยไม่ได้อยู่ใน isolation zone หรือ safe zone ก็ต้องนับว่าเก่งแหละ วิธีการรบของกองทัพกับ zombie ก็เข้าใจง่ายครับ เมื่อเข้าจุดปะทะกองทัพจะส่งสุนัข K9 ที่ได้รับการฝึกพิเศษออกไปลาดตระเวน แล้วก็spot zombie ส่วนกองทัพก็จะเตรียมตัวรบ จัดกำลัง แล้วถ้าหากสุนัขเจอ zombie ทหารก็จะใช้ปืนเก็บเสียง ค่อยๆยิงไปก่อน ทหารจะใช้เทปและธงในการ mark รัศมีเป็นวงกลม ทุกๆ 10 เมตร เพื่อบอกระยะห่างระหว่าง zombie กับทหาร เมื่อพร้อมทหารจะสั่งให้สุนัขเห่าเพื่อล่อ zombie zombie ก็จะร้องต่อเป็นทอดๆเพื่อเรียกตัวอื่น จากนั้นสุนัขก็จะล่อ zombie มาเขตสังหาร และเมื่อทีมสุนัขมาหลบที่แนวหลัง กองทัพอเมริกาก็จะเปิดเพลงเพื่อกระตุ้นขวัญกำลังใจ พร้อมกับล่อ zombie ไปในตัว เพลงที่เลือกใช้ในวันนั้นคือ Trooper ของ Iron Maiden เวลาบ่ายโมงคำสั่งเปิดฉากยิง แนวรบของทหารจะแบ่งเป็น 3 แนว 2 แนวแรกคือแนวยิง มีสีน้ำเงินกับสีเขียว แนวยิงสีน้ำเงินจะยิงก่อน เมื่อกระสุนหมดหรือยิงต่อไม่ได้แล้ว สีเขียวจะขึ้นไปยิงแทน ส่วนสีส้มมีหน้าที่เติมกระสุน และวิ่งไปหยิบกระสุนจากรถ ASV วิธีการยิงของทหารจะเน้นชัวร์ไม่ยิงมั่วไม่ยิงสั่ว แต่ละนัดจะใช้เวลาเล็งถึง 4 วินาที ถ้า zombie ไม่รีบ แล้วเราจะรีบทำไม เวเนียกล่าวเอาไว้ เขาบอกว่าประโยคนี้เป็นประโยคที่ครูฝึกเขาชอบพูดบ่อยๆ การยิง zombie จะยิงเฉพาะ zombie ที่ผ่านแนวยิงมาเท่านั้น ยิ่งเวลาผ่านไปซากศพกอง zombie ก็ยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งปัญหาครับ พอซากศพของ zombie มันสูง ก็จะบดบังระยะการมองเห็น ผู้บังคับบัญชาจึงมีกล้องส่องทางไกล คล้ายกล้องที่ใช้ในเรือดำน้ำเพื่อสำหรับใช้ดูสถานการณ์ อีกหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อเสียงปืนดัง zombie จากรอบทิศทางจะเข้ามาหากองทัพ ผู้บังคับบัญชาจึงเปลี่ยนการจัดแถวใหม่เป็น Reinforced Square ด้วยการจัดกระบวนทัพแบบนี้ กองทัพจึงสามารถรับมือกับ zombie ได้ทุกทิศทาง การจัดทัพแบบ RS เป็นที่นิยมในอดีตนะครับ ไว้สำหรับรับมือกับทหารม้า หรือการบุกอย่างบ้าคลั่ง พวกเราน่าจะเคยเห็นผ่านภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่อง อย่างพวกยุคโรมันจะนิยมใช้กันมากครับ แต่พอมาเป็นสมัยใหม่ เป็นยุคที่ปืนสามารถยิงได้ต่อเนื่อง การจัดทัพแบบนี้เหมือนเป็นเป้านิ่งซะมากกว่า RS จึงค่อย ๆ หายไปตามกาลเวลา แต่กับพวก zombie พวกมันไม่มีปืน แถมช้า การจัดทัพแบบ RS จึงมีประสิทธิภาพสูงสุด การปะทะกับ zombie หลักแสนตัว มันกินเวลายาวนาน ทหารจึงอ่อนล้า บทเรียนนี้กองทัพได้เรียนรู้จากศึกที่ยองเกิร์ส ว่าเมื่อทหารอ่อนล้าเมื่อไหร่ แนวรบจะเริ่มเสีย กองทัพเลยอนุญาตให้ทหารพักรอบละ 5 นาที เพื่อไปกินข้าว ปลดทุกข์ ยืดเส้นยืดสายทำภารกิจส่วนตัวที่อยากจะทำ แต่สิ่งหนึ่งที่มนุษย์เราจะเป็นกันบ่อยๆนะครับ เมื่อจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นเวลานาน เราจะไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ตัวเราเองควรพัก กองทัพจึงมีหน่วยที่เรียกว่า KO9 เพื่อสังเกตพฤติกรรมหรือภาษากายของเพื่อนทหาร แต่ละคนในหน่วย KO9 จะมีหน้าที่รับผิดชอบทหารในหน่วย เมื่อเห็นว่าประสิทธิภาพลดลง ท่าทีท่าทางอ่อนล้า KO9 จะเข้าไปแตะบ่าเพื่อบอกว่ามึงไปพักได้แล้ว ส่วนตำแหน่งที่ขาดไป ทีมเติมกระสุนจะเข้ามาทำหน้าที่แทนชั่วคราว การรบครั้งนี้กินเวลายาวนานจนฟ้ามืด กองทัพจึงฉายสปอตไลท์สีแดง เพื่อส่องสว่างให้พลแม่นปืน เวเนียเล่าให้ฟังว่าการรบจะจบลงเมื่อไหร่ ไม่มีใครรู้ เพราะผู้บังคับบัญชาไม่บอกอะไรทหารเลย พวกเราแค่ทำตามหน้าที่ เวลาน่าจะประมาณสักตีสี่ zombie เริ่มพ้นแนวซากศพมาน้อยลง เสียงร้องของ zombie ก็เริ่มเบาลง พร้อมใบหน้าของผู้บังคับบัญชาที่ดูผ่อนคลายขึ้น เสียงปืนนัดสุดท้ายดังขึ้น พลยิงยังคงประจำที่ แสงแรกของวันค่อยๆอาบกายเหล่าทหาร และเผยให้เห็นกองซากศพขนาดมหึมา สูงราวๆ6 เมตร และลึก 30 เมตร เวเนียเล่าว่าต้องใช้รถฮัมวี่ติดที่ไถดินเพื่อแหวกทางออกมา ในฉบับภาพยนตร์จะมีฉากนี้อยู่แป๊บหนึ่งตอนใกล้จบเรื่อง หลังจากนี้ก็จะเป็นการเก็บรายละเอียดครับ เช่นพวกการฝังกลบซากศพ เก็บ zombie ที่เดินมาช้า ช่วงนี้อาวุธระยะประชิดที่เรียกว่าโลโบจะถูกนำมาใช้งาน โลโบเป็นอาวุธแก้ขัดที่ถูกคิดและสร้างโดยไอเดียของกองทัพนาวิกโยธินในช่วงหลังศึกที่ยองเกิร์ส พวกเขาต้องการสร้างอาวุธป้องกันตัวจาก zombie ที่สร้างได้ง่าย วัสดุหาได้ทั่วไป แล้วคำตอบที่ได้ก็คือไอ้เจ้าโลโบนี่แหละ โลโบมีลักษณะคล้ายพลั่วสนามขนาดใหญ่ มันถูกสร้างจากซากรถที่ถูกทิ้งอยู่เกลื่อนไปหมด อาวุธชิ้นนี้ถูกออกแบบให้ใช้ระยะประชิด หรือยามจำเป็นเท่านั้น แต่เหล่าทหารก็ชอบหาข้ออ้างมาใช้มัน พวกเขาให้เหตุผลว่าการฟาดกระบาล zombie จนสมองเละ มันเป็นความรู้สึกสะใจ รู้สึกเหนือกว่าอย่างที่ปืนให้ไม่ได้ ผลการรบในครั้งนี้ มนุษย์ไม่เสียคนเลย แม้แต่คนเดียว ผลลัพธ์ที่ได้มันโด่งดังไปทั่วโลก จะเรียกว่าเป็นศึกแห่งความหวัง ก็น่าจะถูกต้องที่สุดแล้วครับ หลายๆประเทศเริ่มขอข้อมูลจากอเมริกาเพื่อไปปรับใช้ ตอนนี้ประธานาธิบดีสหรัฐก็เห็นสมควรแล้วว่ามนุษยชาติต้องทวงคืนสิทธิ์ที่สูญเสียไปจาก zombie โดยเริ่มจากประเทศตัวเองก่อน ถ้าคุณเป็นคนชอบดูหนังปีศาจสัตว์ประหลาดเอเลี่ยน คุณเป็นคนดูหนังแนวเดียวกับผมครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุน แอลคุง Channel TH นักล่าเต็มตัว TNT TV มนุษย์กลายพันธุ์ คีละกับ Life 4TH ผู้ติดเชื้อเริ่มต้น ถ้าอยากให้ช่องนี้มีข้าวกิน สามารถสนับสนุนผมผ่านระบบสมาชิก หรือว่าจะเป็นกดไลค์กดแชร์ทิ้งคอมเมนต์ก็ได้ครับ ที่สำคัญนะช่วยกดไลค์กดคอมเมนต์กันด้วยนะ มันช่วยดันช่อง